ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld นะครับกับการรีวิว ซอฟท์ มาสค์ไรเดอร์ นะครับ อี พี นี้นะครับเป็นคิวของ Mask Rider Ghost นะครับ อ่า Rider Ghost นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผี นะครับซึ่งผมบอกตามตรงว่าความรู้สึกที่ได้เห็นครั้งแรก ในเวอร์ชั่น ทีวีซีรีส์ก็คือ รู้สึกว่านี่คือเป็นตัวละครที่เท่มาก เพราะว่าตอนกลางคืน อ่าตัวละครเป็นผีไงเพราะฉะนั้นตัวละครมันจะเรืองแสงตอนกลางคืน ซึ่งมันดูสวยมากเลยนะครับ อ่าตรงสีส้มบนตัวจะเรืองแสงได้นะครับหมายถึงในซีรีส์นะซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันไฟก็เรืองแสงตอนกลางคืนนี่นะเออเนาะแต่ว่าก็สีสันมีความสดใสในเวลากลางคืน สดใสในเวลากลางคืน นี่ครับ อ่ะเราพูดถึงรูปร่างตัวละครนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องเนื้อเรื่อง นะครับเพราะว่า ถ้าทุกคน ที่ดู ผมคิดว่า เอ่อ มันค่อนข้างเอนไปในทางว่าเนื้อเรื่อง ไม่ค่อยน่าติดตามสักเท่าไหร่ นะครับผมได้มีโอกาสได้ดูแล้วด้วยก็ไม่ค่อยน่าติดตามจริงๆนะครับเพราะว่า เอ่อ ในเรื่องคร่าวๆเนาะพระเอกตายใช่ไหมครับแล้วก็จะกลายเป็นไรเดอร์ นะครับซึ่ง มันก็ดูไม่มีอะไร นะครับ พอผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งพระเอกก็ตายอีก แล้วก็ได้ร่างใหม่ ถัดไปพระเอกก็ตายอีก แล้วก็ได้ร่างใหม่ คือเรื่องนี้บอกเลยว่าพระเอกตายจนเอียนนะฮะ นะครับผมขออภัย แฟนๆคนที่ชอบ Mask Rider Ghost ด้วยนะครับที่อาจจะพูด ตรงเกินไปหน่อย ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเพราะว่าผมไม่ค่อย ชอบเนื้อเรื่องของไรเดอร์ตัวนี้สักเท่าไหร่แต่ก็ยอมรับครับว่าไรเดอร์ตัวนี้ดีไซน์สวยมากครับผม อ่าตามความรู้สึกผมนะผมคิดว่านี่คือยูนิคอร์น แต่ไม่รู้ว่า ตามหลักจริงๆเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรเป็นในการออกแบบตัวละครตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นหมวกนะครับเป็นเอ่อเป็นเสื้อฮู้ดมีหมวกนะครับ อ่า ถอดไม่ได้นะครับในซอฟ แต่ว่าก็ไม่ต้องถอดก็ดีละเพราะว่า ถอดหมวกแล้วไม่เท่นะในซีรีส์ก็ไม่เท่นะถ้าถอดหมวกอ่ะ อืมชอบแบบแบบนี้มันดูเท่ดูแบบ ลึกลับ แบบนี้โอเคมากนะครับเป็น เอ่อฉายาที่วงการอินเทอร์เน็ตตั้งกันตอนนั้นน่าจะเรียกว่าอะไรนะ ผีผ้าคลุมใช่ไหมครับผีเสื้อฮู้ดอ่าเสื้อฮู้ดเสื้อกันหนาวนะครับผีใส่เสื้อกันหนาว ก็ มาดูดีไซน์กันหมุนแขนดูก่อน หมุนได้ปกตินะครับ เอว ก็เป็นปกติของซอฟเนาะ เอวหมุนได้หมุนได้กันแค่นี้ อ่า ลวดลาย จริงๆลวดลายอันนี้เป็นสีส้ม จางๆ ถือว่าทำได้ดี แต่เท่าที่ผมจำได้ในซีรีส์ อ่า จริงๆ ลวดลายตรง ตรงลาย ตรงส่วนท้อง ส่วนขาจะเป็นสีส้ม แล้วก็มีออกสีน้ำเงินด้วย มีสองสี แต่นี้ใส่สีเดียวไม่เป็นไร นะครับ ดูที่เข็มขัดกัน เข็มขัดก็เป็นสีตรงตามในซีรีส์ แต่ว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดมาก นี่ครับ เสื้อฮู้ดสวย แต่ว่ามีรอยตำหนินิดหน่อย สวยงาม มองด้านข้างก็เท่ มีความเป็นนักล่า ให้ความรู้สึกมองด้านข้างคล้ายๆ อ่า Assassin's Creed นี่ครับ มีความลึกลับ มีความเท่ นะครับ รูปร่างตัวนี้ดูอ่อนนิดนึง นะครับ ก็สามารถโยกย้าย แต่พอกางแขนออกก็รู้สึกมีความเหมือนผีอยู่เหมือนกันนะ นะครับ แต่ทำไมอันนี้ถ้าเต้นสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ นะครับ ขาดูอ่อนมากเลยอะ อืม เหมือนยางมันอ่อนเนาะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยแหละ นะครับ อ้อนตรงส่วนนี้ผ้าคลุม มีงองอนิดหน่อย เป็นดีไซน์ที่แปลกแล้วก็แต่ก็สวยดีครับ คืออันเนี้ยมันแตกต่างจากตัวก่อนหน้าที่เรารีวิวนะ รอบที่แล้วเรารีวิว เอ่อ จี โอ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คืออันเนี้ย แต่อันเนี้ยผมไม่ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรเลยนะ เพราะว่าด้านหลังของโกสต์อะเป็นสีดำอยู่แล้ว จะมีแค่ส่วนที่เป็นผ้าคลุมตรงนี้ที่เป็นสี อ่า อ่า สีส้มๆนะครับ ส่วนจุดอื่นของโกสต์อะมันเป็นสีดำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่มองด้านหลังของของ อ่า ของโกสต์ก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นการทำลวกๆนะครับ เพราะว่าสีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีการเก็บรายละเอียดนะ อย่างน้อยก็ยังมีตรงนี้นิดนึงอ่ะนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นดำล้วนได้ไหมในมุมมองผม ผมก็มองว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้ามีด้วยก็ก็โอเค มันก็จะได้ดูมีมิติหน่อยนะครับ แต่ว่าก็โอเค สมบูรณ์แบบรายละเอียดครบ ถึงจะเป็นสีดำล้วน แต่ก็โกดมันสีนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นดำล้วนอยู่แล้ว ต่างจาก เอ่อ จี โอ ยกมาเทียบกันเลยแล้วกัน รู้สึกว่าอย่างไหนดูมีมิติมากกว่ากัน ผมว่าโกดดูมีมิติมากกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอีกอย่างสีดำก็เป็นสีดำเงาด้วยใช่ไหม แต่อันนี้เป็นสีดำด้าน ก็คือไม่มีเงา ไม่มีแสงสะท้อนนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเงา ก็คือเวลาโดนแสงก็จะสะท้อนแสงนิดนึง แต่อันนี้แทบจะไม่สะท้อนแสงเลยนะครับ อืม นี่ ไม่มีการเก็บรายละเอียดด้านหลังเลยนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ย แต่เป็นซอฟที่ทำตัวนี้ทำมาก่อนนะ ตัวนี้ทำมาก่อน เพราะว่ามันจะเป็นซีรีส์โกดแล้วก็ไม่รู้ซีรีส์อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะเป็น จี โอ เป็นตัวปิดท้ายยุคเฮเซใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มเซโรวันเป็นเลวะใช่ไหมครับ ตัวปิดท้ายนะ ปิดท้ายซีรีส์ด้วย เออผมเพิ่งนึกออกมันตัวปิดท้ายซีรีส์นี่หว่า แต่ทำไมมันลวกจังอะนี่ไรเดอร์ตัวสุดท้ายของเฮเซ เออเฮเซนะ ดีไซน์ไม่โอเคเท่าไหร่เลยนะ ถึงจบไปแล้วก็ยังหยิบยกมาบ่นต่อนะครับสำหรับ จี โอ อ่ะ แต่ก็โกดก็สวยนะครับ ดีไซน์ ผมว่าดีไซน์เปิดหน้าอกอย่างเงี้ยคล้ายๆขี้บะเหมือนกัน ก็คือดูมีความตัวใหญ่ เหมือนตัวใหญ่ เหมือนอ้วน แต่ว่าก็ดูดีดูเท่นะครับ จริงๆผอมแหละ แต่ว่าใส่เสื้อ มันเป็นเสื้อเสื้อกันหนาวไงครับ เป็นเสื้อคลุมก็เลยดูตัวใหญ่หน่อย ก็เข้าใจนะ ก็ดูดีนะครับ รับได้ ดีไซน์สวย เนี่ยฮะ ไม่พูดถึงซีรีส์นี่ครับ ซีรีส์ไม่ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ โอเค เบื้องต้นสำหรับ Rider Ghost นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็จะได้หามาเก็บเข้าคลังให้ทุกคนดูใน part ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บายครับผม